อันนี้ก็คือที่อธิบายไปแล้ว เวลาที่จะใช้คำว่าสังเคราะห์งานวิจัยเนี่ยนิสิตต้องเอาที่นิสิตแยกในตารางมาสรุปมาสรุปอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ตารางตัวตารางเป็นการวิเคราะห์คือแยกแยะแต่การสังเคราะห์คือการสรุป ที่ได้จากตารางนึกออกไหมเราก็จะพบว่ามีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับตัวแปรนี้ศึกษาใน setting นี้นี้นี้ในช่วงเวลานี้นี้นี้ใช้เครื่องมือนี้ผลการ วิจัยพบว่าอะไรอย่างเงี้ยถึงตรงนี้ถึงจะเรียกว่าการสังเคราะห์นะคะก็จะ รวบรวมแล้วมาทำใหม่เนาะ อันนี้คือ หัวข้อสุดท้ายของบทที่สองที่ครูว่านะคะมันจะเป็นหัวข้อมาตรฐานเลยว่าเราจะต้องทบทวนวรรณกรรมที่เป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะทีนี้เวลาที่นิสิตเขียนนะครูก็จะก็ต้องคอยติว่าครูไม่รู้เลยว่าใครทำอะไรที่ไหนแล้วมันได้อะไรเพราะฉะนั้นก็ให้กลับมาดูตรงนี้นิดนึงว่า นิสิตจะต้องเขียนเนาะ เออเดี๋ยวนะ โอ้ยังไม่ถึงโทษทีเดี๋ยวนะ อันนี้คือหัวข้อที่ควรจะอยู่ในบทที่สอง เราจะเขียนอะไรบ้างในบทที่สองหน้าแรกของบทที่สองให้สิไปหยิบเล่มวิทยานิพนธ์ดูเขาก็จะพูดถึงการทบทวนวรรณกรรมวรรณกรรมมีสองส่วนวรรณกรรมที่เป็นหนังสือตำราทฤษฎีแล้วก็ส่วนที่เป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องทีเนี้ย เราก็ควรจะเสนออะไรบ้างแล้วก็ตัวแปรของเรานะคะเราเอาตัวแปรตามก่อนแล้วบอกความหมายความสำคัญแนวคิดทฤษฎีอันนี้จะเป็นหัวข้อย่อยนะอย่างเช่นการสร้างเสริมสุขภาพหมายถึงมีความสำคัญเนาะข้อหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ความหมายของการสร้างเสริมสุขภาพ หนึ่งจุดสอง ความสำคัญ หนึ่งจุดสาม แนวคิดทฤษฎี หนึ่งจุดสี่ กระบวนการองค์ประกอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็เราจะสนใจว่าอะไรสำคัญกันบ้างความรู้ทัศนคตินิสิตก็ตั้งหัวข้อตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระตามมาก็เริ่มต้นด้วยความรู้หมายถึงอย่างนี้หรอกนะ structure ของหน้าแรกของบทที่สองคือตรงนี้เนาะเสร็จแล้วพออธิบายตัวแปรทุกตัวแล้วมีสองตัวว่าสองตัวมีสามตัวสี่ตัวก็ว่าไปให้ครบโดยเริ่มแบบนี้เราก็จะมาพูดถึงบริบทที่เราจะศึกษาเช่นเขตสุขภาพที่สองประกอบด้วยจังหวัดอะไรก็ว่าไปนะคะหรือว่า บริบทของของ การศึกษานี้มันไปอยู่ที่ตรงไหนหรือชื่อเรื่องนะคะนิสิตก็ต้องเริ่มตั้งต้นตรงนั้นแล้วก็หัวข้อสุดท้ายที่ครูพูดเมื่อกี้คืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องทั้งในและต่างประเทศเวลาเราจะ organize ทั้งหมดเนี่ยเวลาเราหาเราอาจจะหามาแล้วมันปนๆกันแต่เวลาที่เราจะเริ่มเขียนนะคะนิสิตต้อง organize เริ่มจากภาษาไทยเรียงปี น้อยไปมากเพื่อเห็น development ขององค์ความรู้นั้นต่อด้วยภาษาอังกฤษเริ่มจากปีน้อยไปปีมากเหมือนกันแล้วก็อ้างอิงให้ถูกตามหลักเนาะโอเคนะนี่บทที่สอง นี่การกำหนดระดับของหัวข้ออย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้ที่ครูบอกหนึ่งก็คือการสร้างเสริมสุขภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง คือความหมายอย่างเงี้ยค่ะต้องไล่ลงมา หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แล้วหัวข้อย่อยลงมาก็จะเป็นเป็นเป็นขีดแบบนี้เนาะแล้วก็มาตั้งต้นสอง สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่งจุดสองแบบนี้นะคะอย่าอยากให้มันนัวไปหมดไม่รู้ว่าอะไรเป็นข้อย่อยของอะไรอะไรเงี้ยเนาะหนึ่งแล้วหนึ่งอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าทำแบบนี้ แล้วก็ครูเขียนไว้ตรงนี้ว่าเวลาอ่านนะคะให้เขียนด้วยภาษาของเราเองนะคะถ้าเกิดว่าเราเอาของใครมาทั้งกระบี่เลยเราต้องใส่ quotation ให้เขาด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเวลาตรวจ plagiarism มันจะมีค่าสูงเกินเขาจะเป็นเกณฑ์ให้ไม่สามารถเข้าสอบได้ถ้านิสิตลอกเข้ามาโดยไซต์ไม่ถูกต้องนะคะก่อนที่จะสอบจะต้องเอาเอกสารเข้าตรวจในระบบที่ที่เป็นไม่ใช่คนตรวจนะคะน่าจะใช้ เอ ไอ ตรวจนะนะเขาเจียกี่เปอร์เซ็นต์เขาจะยอมให้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวเอกน่าจะบอกได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง ก็คือบางทีมันจะต้องมีทำอ่ะอย่างนี้สิต้องเขียนเองเนาะ การทบทวนวรรณกรรมที่ดีไม่ใช่เขียนทุกอย่างที่หามาได้เนาะควรเป็นการสังเคราะห์เนาะแล้วก็ไม่ใช่ cut and paste ที่มันเห็นเป็นชั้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 นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันควรจะเป็นเค้กไม่ใช่ขนมชั้นมันควรจะ blend มาอย่างดีนะคะ แล้วก็ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็แสดงความสัมพันธ์ของงานที่เราเอามาใส่แล้วบอกว่ามันเกี่ยว งานของเราเพราะถ้ามันไม่มีความสัมพันธ์กันแสดงว่ามันเป็นงานที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องเอามา แล้วก็อ้างอิงให้ถูกต้องนะคะเรื่องต่อไป conceptual framework conceptual framework กรอบแนวคิดในการวิจัยเป็นแบบจำลองที่นักวิจัยสร้างขึ้นนะคะ ประกอบด้วยเนื้อหาสาระของ concept หรือว่าตัวแปรที่แสดงความสัมพันธ์กันที่งานวิจัยนี้ต้องการที่จะทดสอบนะคะ เราจะกำหนดกรอบแนวคิดได้อย่างไรก็คล้ายๆกันกับการกำหนดหัวข้ออื่นๆเราต้องศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นอย่างที่ครูบอกในตอนที่สอนเรื่อง Review Literature ว่า ให้ทำใน Excel เพื่อจะได้เพิ่มช่องขึ้นได้เรื่อยๆเพราะว่าเวลาที่เราได้ เรื่องที่เราอยากจะทำปุ๊บ เราก็จะไปดูว่ามีคนศึกษาตัวแปรเดียวกันกับเราโดยใช้แนวคิดทฤษฎีอะไรแล้วเราก็จะ ภาพลงเลยนึกออกไหมไม่ต้องเริ่มจากศูนย์แล้วก็ไปเลือกดูว่าแล้วอันไหนที่มัน match กับ situation หรือ population ของเราบ้างอย่างเงี้ยค่ะงั้นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องก็จะจะหามาได้จากงานวิจัยที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นกันหรือว่าทฤษฎีที่เกี่ยวข้องก็จะมาในหนังสือตำราที่นิสิต ค้นคว้ามาเนาะคะเพราะว่าเวลาที่เราค้นเราจะไม่ได้ค้นเฉพาะงานวิจัยอย่างเดียวเนาะเมื่อกี้ตอนเข้าไปในเว็บห้องสมุดไม่ได้ให้ดูแต่คิดว่า โอ แพค นิสิตน่าจะรู้จักแล้วก็คือเราสามารถที่จะค้นทุกอย่างเป็นใช้คำค้นคำเดียวแล้วมันวิ่งไปที่ที่ทั้งหนังสือตำราวิทยานิพนธ์วารสารอะไรหมดเลยอ่ะพี่ที่เขาปฐมนิเทศเขาน่าจะบอกแล้วถ้านิสิตยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนิสิตสามารถถามได้จากบรรณารักษ์ห้องอ่านหนังสือของเราได้นะคะว่าวิธีการใช้การค้นหาอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็กรอบแนวคิดก็อาจจะมาจากแนวคิดประสบการณ์ของผู้วิจัยเองก็ก็ได้วิธีการที่เราจะนำเสนอกรอบแนวคิดนะคะมีอยู่สองแบบใหญ่ๆก็คือใช้แผนภาพที่มีลูกศรแสดงความสัมพันธ์ของตัวแปรหรือว่าใช้แบบบรรยายตัวอย่างอันแรกเนี่ยก็คือการใช้การใช้การนำเสนอกรอบแนวคิดแบบบรรยายเราก็จะเขียนไปเรื่อยๆเลยว่าการวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัย ทบทวนวรรณกรรมและกำหนดกรอบแนวคิดดังนี้หนึ่งกรอบแนวคิดในการศึกษาตัวแปรอิสระคือสองตัวแปร ตามคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเป็นกรอบแนวคิดที่เขียนโดยบรรยาย หรือถ้าเราจะกำหนดกรอบแนวคิดเราจะนำเสนอกรอบแนวคิดโดยใช้แผนภาพนะคะเรามักจะใช้ตัวแปรต้นไว้ซ้ายมือใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัวแปรตามไว้ด้านขวามือเสร็จแล้วใช้ลูกศรคราวนี้ลูกศรที่เชื่อมระหว่างกล่องซ้ายกับกล่องขวามันจะมีความหมายอย่างนี้เนาะนิสิตลองดูอันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ ของงานวิจัยที่มีตัวแปรสามตัวนิสิตลองเดาซิว่าตัวแปรทั้งสามตัวนี้เกี่ยวข้องกันยังไงถ้าดูจากกรอบสามกรอบนี้ไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้ ก็คือตัวแปรที่หนึ่งมุมมองเชิงธุรกิจตัวแปรที่สองมุมมองการตลาดตัวแปรที่สามคุณภาพการบริหารการพยาบาล ถ้าดูจากแผนภาพเนี่ย มันสื่อให้เห็นว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลนะ อ่า <laughs> ไม่มีเหตุไม่มีผลเนาะอันนี้เป็นเป็นเป็นตัวความสัมพันธ์ใช่งานวิจัยนี้ชื่อความสัมพันธ์ระหว่างมุมมองเชิงธุรกิจมุม มุมมองเชิงการตลาดกับ คุณภาพการบริหารการพยาบาลของหัวหน้าหอผู้ป่วยเขตสุขภาพโรงพยาบาลในเขตสุขภาพที่สองนะคะอันนี้ก็คือ ลักษณะของมันเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันไม่มีหัวลูกศรแสดงว่าไม่รู้ว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล นะคะเวลาที่เราจะเขียนความสัมพันธ์และจริงๆมันสามารถมีความสัมพันธ์ตรงนี้ได้อีกเนี่ยไม่ไม่มีหัวลูกศรอย่างเงี้ยคือความสัมพันธ์นะคะ หรืออันนี้นิสิตลองเดาซิว่ากรอบที่หนึ่งกับกรอบที่สองสัมพันธ์กันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงอันนี้งานวิจัยอีกอันหนึ่งของนิสิตอีกคนหนึ่งปัจจัยเงื่อนไขอันนี้ใช้ mail list เนี่ยของที่ยกตัวอย่างตอนที่สอน mail list ปัจจัยเงื่อนไขเนี่ยคือ personal condition การให้ความหมายจำได้ไหม meaning cultural and belief ใครต้องสอบอีกรอบหนึ่งเนี่ย socio economic แล้วก็ preparation and knowledge กับ การเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ตำแหน่งหัวหน้าหอผู้ป่วยในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเขตเขตภาคเหนืออันนี้คือคือเรื่องของงานวิจัยอันนี้นิสิตเดาที่ว่า เมื่อกี้ไม่มีหัวลูกศรเป็นความสัมพันธ์มีหัวลูกศรสองด้านเป็นอะไร ด้านไหนเป็นเหตุไหนเป็นผลมีหัวลูกศรสองด้าน อ่าเพราะฉะนั้น กรอบแนวคิดแสดงความสัมพันธ์สามารถเขียนได้สองลักษณะคือเชื่อมกันด้วยเส้นที่ไม่มีหัวลูกศรและหัวลูกศรทั้งสองด้าน โอเคนะคะ อันนี้ ดูสองกรอบอันนี้อันนี้เป็นงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่ที่ครูพูดถึงเมื่อกี้นี้ว่าตีพิมพ์ใน วารสารโรงพยาบาลพุทธชินราชนะคะรูปแบบการนิเทศทางคลินิกแบบสอนงานแบบ flow model กับคุณภาพบันทึกทางการพยาบาลและความพึงพอใจถ้า ถ้าทั้งสองกรอบเชื่อมกันด้วยลูกศรที่มีหัวลูกศรชี้แบบนี้ นิสิตคิดว่าใช่ถูกต้องเห็นไหมนี่เป็นเหตุนี้เป็นผลเพราะอันนี้เป็น quasi experiment ศึกษา intervention การนิเทศทางคลินิกแบบสอนงานที่ส่งผลต่อคุณภาพคะแนนคุณภาพบันทึกการพยาบาลและความพึงพอใจของพยาบาลโอเคไหมอันนี้ทั้งสองอันเป็นเป็นงานวิจัยของนิสิตครูที่จบไปแล้วเนาะโอเคไหม ไม่ใช่นะคะวิธีการเขียนกรอบแนวคิดเราจะเอาเราจะแสดงความสัมพันธ์ของตัวแปรที่เราต้องการทดสอบในงานวิจัยนี้ตัวแปรที่เราอาจจะเขียนในรูปของ descriptive ก็ได้ถ้าต้องการเขียนในรูปของแผนภาพสามารถเขียนแผนภาพที่เอาองค์ประกอบของทฤษฎีถ้านิสิตเห็นอันนี้ทุกคนจะเขียนว่ามันมาจากแนวคิดทฤษฎีอะไรเห็นป่ะข้างล่างเนี่ย อันนี้มุมมองเชิงธุรกิจเนี่ยมาจาก McKinsey เซเว่น เอส Framework มุมมองด้านการตลาดเนี่ยมันมาจากเอ่อ เขาชื่ออะไรครูจำชื่อเขาไม่ได้อะ อันนี้มันมีมันมีชื่อของมันอยู่ส่วนผสมการตลาดเนาะคะอันนี้เป็นส่วนส่วนผสมการตลาดบริการ แล้วก็อันนี้คุณภาพการบริหารการพยาบาลที่ครูบอกว่าตัวแปรตัวนี้เราอาจจะวัดด้วยอะไรก็ได้แต่ในงานวิจัยเนี้ย ใช้กรอบของสำนักการพยาบาลในปีนี้อย่างเงี้ยค่ะ นะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะมีที่มาข้างในเนี้ยก็จะเป็น personal condition ของ male list แต่อันนี้เขาควรจะเขียนไว้ข้างล่างด้วยแล้วก็อันนี้ก็เป็น male list เหมือนกันคือเขาคือทั้งเล่มเนี่ยเขาเขาเอา male list อย่างเดียวไอ้ตัวตัวบ่งชี้เห็นปะอันนี้คือคือ mastery อ่ะ ค่ะกับ Fluid Indicative Identity นะคะ ก็เขาเขาก็จะเขียนตั้งแต่ต้นว่างานวิจัยนี้ใช้ ใช้แนวคิดทฤษฎีการพยาบาลของเมลลิสเนี่ยค่ะอย่างนี้ค่ะองค์ประกอบของของ intervention ที่เขาสร้างขึ้นสร้างขึ้นตาม GROW model ของอเล็กซานเดอร์ในปี สองพันสิบ เห็นไหมคะ แนวคิดนะคะคราวนี้หัวข้อสุดท้ายง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนิสิตสามารถ search ได้จาก ไอ ที สี่ เวลาที่จะทำโครงร่างการวิจัยเนาะโครงร่างการวิจัยอันนี้อาจจะเยอะกว่าที่อาจารย์โพสต์เอาไว้ให้ที่จะต้องส่งในวิชานี้นะคะแต่เป็นโครงร่างการวิจัยที่จะใช้สอนนิสิตก็ดูในของมหาลัยได้นะคะโครงร่างการวิจัยคือแบบแผนคือแผนงานที่จะทำวิจัยนิสิตต้องมีโครงร่างนี้เสนอต่อกรรมการเพื่อสอบที่จะดูว่ามันมี ความ มากน้อยลุ่มลึกเพียงพอสำหรับ สำหรับงานของปริญญาโทไหมและ จะต้องอีกครั้งหนึ่งส่งไปที่ ไอ อาร์ บี เพื่อที่จะดูเกี่ยวกับข้อกำหนดทางจริยธรรมก่อนที่จะเริ่มดำเนินการจริงนะคะเพราะฉะนั้น โดยคร่าวๆโดยสากลนะคะซึ่งอันนี้เขาก็จะเปลี่ยนเดี๋ยวบางที ผู้บริหารเดี๋ยวเขาจะหมดไปแล้วอีกแล้วของบัณฑิตวิทยาลัยพอเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยน format นิดหน่อยแต่เขาจะอัปเดตขึ้นเว็บให้ว่าต่อไปนี้ให้ใช้อันนี้แต่มันจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยเท่านั้นนะคะอันนี้คือโดยหลักการบทมันจะประกอบด้วยทั้งหมด ห้าบทถ้าเกิดเป็นงานวิจัยฉบับสมบูรณ์ของมอนเรศวรมหาลัยอื่นอาจจะมีหกบทแล้วก็ถ้าเป็นโครงร่างสำหรับสอบ รอบแรกแล้วก็ส่งจริยธรรมจะมีแค่สามบทแรกนั่นก็คือบทที่หนึ่งนี่ต้องมีความเป็นมามีปัญหาวัตถุประสงค์สมมติฐานครูวงเล็บไว้ว่าถ้ามีไม่สิเป็น descriptive ไม่สิจะไม่มีนะคะขอบเขตนะคะแนวคิดนิยามเชิงปฏิบัติการและประโยชน์ที่ว่าคาดว่าจะได้รับจะเห็นว่าวันนี้เราพูดไปแล้วหลายหัวข้อนะคะมาที่บทที่สองบทที่สองก็ที่ครูเอาไลน์ไว้ให้มันจะพูดถึงแนวคิดทฤษฎีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ อ่าแล้วก็บทที่สามนะคะอันนี้จะเป็นคร่าวๆที่แต่อันนี้นิสิตยังไม่ได้เรียนเลยเนาะก็คือประชากรและกลุ่มตัวอย่างเครื่องมืออะไรพวกนี้ค่ะจะเป็นหัวข้อที่จะได้เรียนในชั่วโมง ในในวิชานี้นี่แหละค่ะที่ก็จะเรียนไปจนถึงตรงนี้แล้วก็สุดท้ายก็คือบรรณานุกรมเพราะฉะนั้นครูจะพูดคร่าวๆให้ฟังแต่ละหัวข้อนิดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายนิสิตก็จะได้ไปเรียนรายละเอียดนะคะอย่างเวลาที่เราจะตั้งชื่อเนี่ยค่ะมันควรจะสั้นกระทัดรัดและอย่างที่บอกว่าชื่อแล้วน่าจะบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนนะคะตัวอย่างเช่นประสิทธิผลของการออกกำลังกายในการลดระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สองเห็นไหมเราจะเห็น population เราจะเห็นดีไซน์ประสิทธิผล ของ intervention คือการออกกำลังกาย ต่อการหรือในการตัวแปรตามคือระดับน้ำตาลในเลือด ประชากรคือผู้ป่วยโรคเบาหวานแล้วเราจะไประบุขอบเขตทีหนึ่งว่าอายุเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคราวนี้เวลาเราเขียนหัวข้อ significant นะคะหลักการเขียนหัวข้อนี้เราจะเขียนเป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำก็คือเราจะพูดเรื่องกว้างๆก่อนแล้วก็ลงมาแคบๆนะคะ อธิบายความเป็นมาความจำเป็นที่จะต้องทำนะคะเสร็จแล้วก็สรุปว่าองค์ความรู้ที่มีอยู่แล้วมันคืออะไร แล้วก็ gap ที่เราจะเสริมด้วยงานวิจัยนี้ ที่มันจะได้มาความรู้ใหม่ที่เป็น gap เนี่ยคือที่จะได้จากงานนี้คืออะไรนะคะอะไรที่เราจะเสนอเพิ่มเติม และสุดท้ายก็คือประโยชน์ที่จะได้จากงานวิจัยนี้นะคะ ไอ อาร์ บี ค่อนข้างสนใจเรื่องนี้ถ้ามีอยู่แล้วมีคนศึกษาอยู่แล้วก็ไม่ค่อยอยากให้ทำนะคะมันเสียเวลาเนาะไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรเขาเรียกว่า scientific merit ก็คือประโยชน์มันจะได้มาจากการที่ลงมือสูญเสียทรัพยากรเวลาเงินทองอะไรพวกนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วก็จริงๆแล้วถ้ารีวิวไปแล้วมันมีงานเดิมๆอยู่แล้วนะคะ Objective นะคะจริงๆแล้วเราสามารถเขียน objective ได้สอง สอง level ก็คือ general นะคะแล้วก็ specific นะคะตัวอย่างอันนี้เป็นงานวิจัยที่ครูทำนานละก็คือไม่ได้เอาชื่อเรื่องมาให้ ก็คือการใช้รูปแบบ ซิปในการประเมินโครงการวิทยาลัยนิรชรานะคะเป็นโครงการเขาเขาเป็นเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุที่ที่อุตรดิตถ์นะคะก็วัตถุประสงค์อันนี้ที่ยกมาเพราะว่ามันสามารถเขียนได้สองอันก็สองเลเวลสอง layer ก็คือ general objective เพื่อประเมินโครงการนะคะอันนี้คือ evaluation research ที่ใช้ ซิป model นะคะเพื่อประเมินโครงการวิทยาลัยนิรชราโดยใช้รูปแบบ ซิป อันนี้เป็น general แต่ในรูปแบบ ซิป เนี่ย ซี ไอ พี พี เนี่ยมันมีความหมายของมันก็คือ C ตัวแรกเนี่ยมันคือ context หรือบริบท I เนี่ยมันคือ input ก็ P ตัวแรกก็คือ process แล้วก็ตัว P ตัวสุดท้ายคือ product เพราะฉะนั้นครูเขียน specific objective ว่าครูจะประเมินบริบท ประเมินปัจจัยนำเข้า ประเมินกระบวนการและประเมินผลลัพธ์อย่างนี้ค่ะแต่ถ้าเผื่อว่านิสิตไม่ได้มีสอง layer นิสิตสามารถเขียนเป็นอันนี้ได้เลยข้อหนึ่งเพื่อประเมินบริบทของโครงการข้อสองเพื่อประเมินประสิทธิปัจจัยนำเข้าของโครงการอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำถามการวิจัยก็คือสิ่งที่เราเริ่มตั้งแต่ชั่วโมงชั่วโมงแรกของบ่ายนี้นะคะสิ่งที่เราสนใจจะหาคำตอบคำถามดีกว่าปัญหาเนาะเราได้มาจากอะไรทบทวนงานวิจัยนะคะหรือว่าปัญหาในหน่วยงานของเราก็ตั้งคำถามขึ้นมาเป็นจุดตั้งต้นนะคะ นิยามปัญหาให้ชัดเจนนะคะเพื่อที่จะได้ทำทำกระบวนการต่อไปได้ Review literature เพิ่งคุยกันเมื่อกี้นี้เพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เราสนใจในโลกนี้เขารู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วบ้างนะคะแล้วก็สรุปแล้วก็เสนอช่องว่างขององค์ความรู้หรือ gap of knowledge นะคะ สมมติฐานก็คือการคาดคะเนเนาะผลการวิจัยที่ผู้วิจัยคิดว่ามันจะเป็นเนาะแล้วก็จะแสดงในรูปของความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะคะ สมมติฐานก็จะเป็นเป็นแนวทางการที่จะทำ step ต่อไปและต้องตอบวัตถุประสงค์นะคะ กรอบแนวคิดอ่านี่สดสดร้อนๆเลยนะคะเราจะ ทำมันในรูปของแผนภาพเพื่อให้สื่อความหมายเข้าใจได้ง่ายๆว่า ทั้งงานวิจัยเนี้ยตัวแปรที่มีอยู่มันสัมพันธ์กันยังไงที่เราต้องการจะทดสอบสามารถเขียนได้ทั้ง แบบ รูปภาพนะคะหรือว่าเขียนแบบบรรยายก็ได้นะคะจะอยู่ส่วนท้ายของการทบทวนวรรณกรรม ขอบเขตนะคะหัวข้อของบทที่หนึ่งมันจะมีเรื่องของขอบเขตของการวิจัยนะคะเราก็จะบอกขอบเขตด้านตัวแปรการศึกษานี้ตัวแปรต้นคือใช้กรอบแนวคิดของตัวแปรตามคือใช้กรอบแนวคิดของประชากรคือ ผู้อะไรนะผู้บริหารการพยาบาลระดับหัวหน้าหอผู้ป่วยโรงพยาบาลขนาดไหนเขตสุขภาพอะไรหรือโรงพยาบาลศูนย์หรืออะไรก็ว่าไป ขอบเขตได้ระยะเวลานะคะ ทำตอนไหนก็ว่าไป นิยามเชิงปฏิบัติการอันนี้เราเราคุยกันไปแล้วใช่ไหมคะยังจำได้ไหมเรามีตัวแปรเราก็ต้องมาทำนิยามนิยามเชิงปฏิบัติการหรือ operational definition ก็คือ general definition ที่ใส่ context เข้าไปด้วยใช่ไหมคะใส่ว่าจะวัดในใครวัดอย่างไร ประโยชน์ที่ว่าที่คาดว่าจะได้รับนะคะอันนี้สำคัญเวลาที่จะจะประเมินว่า ควรทำหรือไม่ควรทำก็คือทำไปแล้วจะได้อะไรนิสิตก็เขียนไปนะคะว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงจะเกิดประโยชน์กับใคร อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็มีหัวข้อระเบียบวิธีวิจัยที่นิสิตจะได้เรียนต่อไปนะคะเราใช้วิธีการวิจัยยังไงหัวข้อนี้ก็จะมีประชากรและต้องระบุก่อนว่าประชากรที่เราจะศึกษาเป็นใครกลุ่มตัวอย่างคำนวณโดยใช้สูตรอะไรได้จำนวนเท่าไหร่เราจะหยิบตัวอย่างออกมาจากประชากรได้อย่างไรโดยที่ ไม่ไบแอสนะคะก็คือการสุ่มตัวอย่างวิธีการเก็บข้อมูลเครื่องมือนะคะแล้วก็การขอจริยธรรมแล้วงานวิจัยนี้ออกแบบการเก็บข้อมูลโดยปกป้องสิทธิของผู้ร่วมวิจัยอย่างไรนะคะบทนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเราจะต้องบอกว่าเราจะใช้สถิติอะไรนะคะจะใช้สถิติได้ต้องรู้ว่าตัวแปรของเราเป็นแบบไหน ข้อตกลงทางสถิติที่ตอบสมมติฐานของเราคืออะไรเดี๋ยวจะค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายของโครงร่างวิทยานิพนธ์ที่สำคัญที่ต้องมีเอกสารอ้างอิงนะคะที่ไม่เก่ามากค่ะแล้วก็เขียนถูกแบบถ้าเป็นของเราตอนนี้ก็เป็น เอ พี เอ หก นะคะแล้วก็ใช้แบบไหนก็ต้องใช้แบบเดียวกันหมดทั้งเล่มนะคะเพราะว่าครูมักจะเจอเวลาที่ เหมือนมันเป็นชั้นๆนะอ่านมาจากเล่มหนึ่งเขาก็เขียนวิธีอ้างอิงแบบหนึ่งอ่านมาอีกเล่มหนึ่งสิก็ลอกของเขามาแล้วจะไม่เหมือนกันอ่าก่อนจะทำแบบฝึกหัดมีคำถามไหมคะ